สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะมานับจำนวนวิธีนะกติกาการเดิน นะเดินได้สามทิศทาง จากช่องสี่เหลี่ยมใดๆนั้นนะเดินลงใต้ไปตะวันออกหรือ นะ ตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้ งั้นก่อนดูคลิปนี้นะแนะนำให้ดูคลิปหมายเลขหนึ่งเจ็ดหกสามก่อน เต่ากับกระต่าย นะจะได้รู้กติกาการนับการบวกเลขนะ ในคลิปนี้เอาเฉพาะเต่า แล้วก็จะเรียกว่าเต่านินจาเพราะว่ามันจะเดินเร็วขึ้นนะคิดเลขเร็วขึ้น มานับอย่างง่ายก่อน นะ จากช่องสี่เหลี่ยมใดๆนั้นนะนะ เดินได้ สองทิศทางคือลงใต้หรือตะวันออกยังไม่เอาเฉียงตัวนี้นะ กติกาการบวกเลขว่านะเลขสองเลขสามเลขสี่เลขหนึ่งต่างๆเหล่านี้มาได้ยังไง นะ ย้อนกลับไปดูคลิปหมายเลขหนึ่งเจ็ดหกสามนิดหนึ่งนะ จะได้เข้าใจกติกาการนับนะของการเดิน ตำแหน่งนี้หนึ่งนะก้าวเข้ามาแล้ว จากนี่มานี่หนึ่งวิธีเพราะว่า ทิศทางลงใต้ จากช่องนี้มาช่องนี้ทำได้หนึ่งวิธีเพราะว่าทิศทางลงใต้ จากช่องเขียวมาช่องนี้ทำได้หนึ่งวิธีนะ เลขสองตัวนี้มาจากไหนความหมายแฝงก็คือ S นะลงใต้หนึ่งครั้งตะวันออกหนึ่งครั้งหรือ ตะวันออกหนึ่งครั้งแล้วก็ลงใต้หนึ่งครั้ง นะเลขสองมาจากหนึ่งบวกหนึ่งแฝงความหมายคือเลือกเดินทางได้สองแบบ เลขสามมาจากไหนมาจากหนึ่งบวกสองเป็นสาม นะทำไมตัวนี้เป็นหนึ่งวิเป็นสี่วิธีก็เพราะว่า อยู่ช่องนี้แล้วเดินมานี่ นับเป็นหนึ่งวิธีอยู่ช่องนี้ มานี้นะแต่เนื่องจาก มายืนตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีได้สามวิธี มายืนที่ตำแหน่งนี้มันได้หนึ่งวิธี เพราะจำนวนวิธีที่เต่าจะเคลื่อนที่จากช่องเขียวมาช่องนี้ก็เลยทำได้สี่วิธี อ่ะมาเน้นกติกาอีกครั้งนะจากช่องเขียวมาช่องนี้ทำได้สี่วิธีสี่มาจากไหนมาจากหนึ่งบวกสาม เลขสามมาจากไหนมาจากหนึ่งบวกสอง เลขสองมาจากไหนมาจากหนึ่งบวกหนึ่ง เลขหนึ่งมาจากไหนยืนที่นี่และเดินทางลงใต้ เลขหนึ่งตัวนี้มาจากไหนยืนที่นี่และเดินทางไปตะวันออกนี่คือที่มาของตัวเลข ยังไงก็ตามนะแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูเต่ากับกระต่ายในคลิปหมายเลข หนึ่งเจ็ดหกสามด้วย เต่านินจาจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะ การที่นะ จะเกิดจำนวนวิธีที่ช่องนี้ได้นั่นน่ะนะเนื่องจากมีการเดินทางสองทิศทางคือจากช่องนี้ลงใต้ หรือจากช่องนี้เดินทางมาทางทิศตะวันออก พันจำนวนวิธีที่ช่องนี้ก็คือนะผลบวกของเลขสองตัวนี้ สังเกตดูสับสคริปต์แฝงความหมายแถวและหลักนะ i บวกหนึ่ง i บวกหนึ่งเหมือนเดิมนี่ j นี่ j บวกหนึ่ง จากช่องนี้ นะลงมาช่องนี้ แถวที่ i นี่แถวที่ i บวกหนึ่งนี่หลักที่ j บวกหนึ่งหลักตรงกัน เพราะฉะนั้นตัวเลขในช่องนี้เกิดจาก x ที่นี่บวกกับ x ที่นี่ เพราะฉะนั้นที่เราบวกเลขเมื่อกี้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะหนึ่งบวกสองได้สาม หนึ่งบวกสามได้สี่ ที่เรานับจำนวนวิธีนั้นนะนะพอเต่านินจามองเป็นนะ recurrent relation นะมองเป็น matrix แล้วนี่เต่านินจามองแบบนี้ละ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น programming จากเต่าเฉยๆเปลี่ยนเป็นเต่านินจา แล้วก็เปลี่ยนเป็นเต่า programming นะ นั้นจะไปเขียนโปรแกรม C โปรแกรมภาษา Python นะ Mathematica ก็ไปดู นะ Mathematical Programming ได้เป็น playlist ไปดูได้เลยนะ เพราะฉะนั้นพอเต่านินจาคิดเลขเสร็จแล้วนั่นนะถามว่าจากช่องสี่เหลี่ยมนี้ มามุมด้านล่างนี้ทำได้กี่วิธี สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง วิธี จากมุมนี้มาช่องนี้ทำได้กี่วิธี ยี่สิบ วิธี นะ นี่คือเต่านินจา นะแต่แมทริกซ์ตัวนี้ได้มาจากการเดิน จากช่องสี่เหลี่ยมเดินได้สองทิศทางนะ สามทิศทางบ้างนะ มานับแบบง่ายๆกันก่อนนะ ยืนที่นี่หนึ่งวิธี ลงมาเรื่อยๆหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งกติกาก็ทิศทางเดียวเนี่ยต้องลงใต้ตลอดเวลา ตัวเลขในช่องพวกนี้หนึ่งหมดเลย กติกาบอกว่าจากช่องนี้มาช่องนี้ต้องไปตะวันออกเท่านั้นตะวันออกเท่านั้นตะวันออกเท่านั้นก็เลยเป็นเลขหนึ่งตลอด เลขสามมาจากไหนมาจากหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแฝงความหมายว่า พอยืนที่นี่ลงใต้ ยืนที่นี่ไปตะวัน ออกหรือยืนที่นี่ ตะวันออกเฉียงใต้ เลขสามมาจากหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เลขห้ามาจากไหนมาจากหนึ่งบวกหนึ่งบวกสาม เลขสิบสามมาจากไหน ห้าบวกสามบวกห้าคิดแบบนี้ก็คือเต่าคลาน เต่านินจา มองเป็น แมทริกเป็น programming การที่ยืนตำแหน่งนี้ได้นั้นน่ะเกิดจากตัวเลขสามตัวบวกกันก็คือ ตัวเลขในช่องนี้ตัวเลขในช่องนี้ตัวเลขในช่องนี้ มองเป็นแมทริกก็ y i j พอต่ำลงก็ i บวกหนึ่งเห็นไหม y i j บวกหนึ่งเนี่ยต่ำลงตัวนี้ลงมาก็ i บวกหนึ่ง แถวเดียวกันนี่คือ y i บวกหนึ่งก็แปลว่าตัวเลขในช่องนี้เกิดจากตัวเลขสามตัวบวกกันก็คือ ตัวเลขในช่องนี้ตัวเลขในช่องนี้ตัวเลขในช่องนี้ นั้นเต่านินจามองเป็นแมทริก นะเห็นตรงหน้านี่มองเป็นแมทริกแล้ว พอเต่านินจาเปลี่ยนเป็น เต่า programming พิมพ์แมทริกออกมาดู การเดินได้สามทิศทางจากช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้ มาถึงช่องสุดท้ายทำได้กี่วิธี สี่หมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเก้า วิธี นะ กระต่ายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ใครลองคิดซิว่าถ้ากระต่ายเดินแบบสามทิศทางจะได้แมทริกแบบนี้ไหม ก็ไปช่วยเหลือกระต่ายคิดเลขกันนิดหนึ่ง พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ